ช้างหลุด ช้างหลุด ได้ยินมาแต่ว่าช้างหลุด เออ จั่งใดนี่ แก้ว มันคือมาอยู่หม่องนั้น หม่องหนึ่งได้คืออยู่กับแม่ มันเป็นจั่งใดคือหลุด ฮะ ฮะ ย่างดุ เตะแต่โซ่ เฮ้ย หลุด ไปไหนพ่อวังหนึ่งนี่
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้นะ
เก็บอันนี้ตัวอยู่ได้แค่ตัวนี้แหละ
เออ หายเลยค่ะพี่ๆ อุปกรณ์ของพ่อรุน หายไปตัวคู่กัน ตัวประกอบอันหนึ่ง เล่นโซ่ เดินไปเดินมา เดินเตะโซ่จนหลุด ตายแล้ว ตายแล้ว ไปงานช้างยังไงนี่ทีนี้นี่ ฮะ ใครจะนอนเฝ้านี่ พี่แม็กคนเดียว โอ้โห ไปไหน ไปไหน ไม่เอา ไม่เอา อย่าเด้อ อย่าเด้อ เอ้ย แม่ชายก็บ่ปากบ่จื้อ เล่นหลายหลาย ขี้ดื้อ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่ง ไปไปไป นั่นพี่โจมาแล้ว นั่นพี่โจมาแล้ว เก็บไป เก็บ นั่นพี่โจเอิ้นแล้วนั่น พี่โจเอิ้นแล้วนั่น ไปไป เออ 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 เอาย่อไปพอจับอยู่ตัว
กินน้ำยัง ปล่อยให้เล่นก่อนก็บ่ได้เนาะ
ไอ้เหี้ย หน้าคนขี้ดื้อแหม หลุด
นายหาตัวนั้นเก็บไว้ให้ลูกเลย ตัวนี้ตัวแม่
เฮ้ย คือเนาะ
เออ แต่ว่ามันเห็นตัวแม่
ตีจักเทื่อหนึ่งเลยนะ ตีจักเทื่อหนึ่งนะ โอ้ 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 ซน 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 โอ้ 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 ซน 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 มันสิมาหาหยังให้พี่ โอ้ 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 หาง โอ้ เอาหางคน โอ้ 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 หางตีถือกล้อง โอ้ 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 โอ้ย สะนอ กำแพสะนอ ดากนี่ไหม ดากนี่ไหม โอ้ โอ้ หันมาให้พี่มิน โอ้ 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 จังได เออ มันเป็นจังไดนี่ เต็มจอเลยขี้ดื้อเอ้ย กัด กัดดัก โอ้ บ่ให้ บ่ให้ บ่ยอม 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 ก็ตีดักนั่นนะมึง ขอตีดักได้เบิ่ง เฮ็ดจังไดนี่ เล่นจะโซ่หลุด ขี้ดื้อเด้อ เอ้ย ตีดักนะ เอ้ย ตีดักนะ เอ้ย นี่ ดูถูก โอ้ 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 แตะบ่ได้ โอ้ แตะบ่ได้ โอ้ แตะบ่ได้ แตะบ่ได้ อย่ามาแตะหนูเด้อพี่มินเด้อ มื้อนี้บ่เล่นนำเด้อ มื้อนี้มีพี่ชายแล้ว ไปไสก็ไปไปเด้อพี่มินเด้อ อย่ามายุ่งกับแก้วนะ แก้วเซามักพี่มินแล้ว พี่มินบ่ให้กล้วย บ่ให้อ้อย บ่ให้ช็อกโกแลตแก้ว ถ้าแต่แกล้งแก้วอยู่นั่นล่ะ ผู้สาวยืนขาไขว่ห้าง ยืนกินอ้อยว่าซั่นเว้ย อ้วนบุบบับตุ๊บตับเลย อ้วนบุบบับตุ๊บตับเลย อ้วนบุบบับตุ๊บตับเลยนี่ เอ้ย จับแน่ จับแน่ ขอจับ ขอบายแน่ โอ้ย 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 บ่ให้จับ บ่ให้บายแน่ โอ้ย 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 บ่ให้จับ บ่ให้บายแน่ โอ้ย โอ้ย ให้จับแน่ ว่าแต่ผู้งามๆ นี่ให้จับแน่ ขอจับ ขอบายแน่ โอ้ย ขอซูนแน่เบิ่ง โอ้ย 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 หางตีบ่ให้ซูน บ่ให้ซูน ขอซูนแน่เบิ่ง เออ โอ้ย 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 รังเกียจ โอ้ย รังเกียจ จังไดเนาะ เออ ซูนแน่ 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 บายดากแน่ เออ บายดากแน่ โอ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้ย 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 บ่ยอม ไปละ ไม่ยุ่งละ คลิปสั้นๆ <laughs> ก็ขอลาพี่ FC ก่อนนะคะ ลากันด้วยคลิปสั้นๆ สวัสดีค่ะ